สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่ในช่วงเวลาสุดพิเศษของวันนี้นะครับผมก็คือการเคาน์ดาวน์ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเพื่อเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง และตอนนี้ริวมานั่งรอที่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนทุกปีแหละ แล้วก็มารอดูพลุของบรรยากาศที่เราคุ้นเคยนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองนะครับ ปีนี้จะอลังการขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันหลังจากนี้นะครับทุกคนครับตอนนี้เวลาห้าทุ่มห้าสิบห้าแล้วนะครับใกล้จะได้เวลาเขาดาวเข้าสู่ปี
ทุกคนเลยนะ ท่านก็ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ในค่ำคืนนี้
สองพันยี่สิบสี่แล้ว
ท่านมีเวลาให้กับพวกเราด้วย
นะครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับผมริวตื่นเต้นมากว่าจะได้ดู
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พลุสุดอลังการนะครับผมตอนนี้ใกล้จะได้เวลาแล้วครับ
คุณเอาคุณชัชชาติสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับ เหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเราจะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับดนตรีบิวมากตอนนี้ เอาล่ะ ตอนนี้ริวปล่อยรันยาวนะครับผมไม่มีการเบรกแล้ว สดๆตรงนี้เลย โอ้ยมันบิวบิวยิ่งใหญ่มากเลยนี่ใจใจเต้นแบบตุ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 บมากอ่ะ เอาล่ะ ทำไมอ่ะ บิว
Here we go. One minute left until two thousand twenty-four.
ยี่สิบวิ
Let's go.
ยี่สิบวิ
ทุกคนส่งเสียงดั
สิบห้าวิ
งๆ
จะเข้าตอนไหน นี่สิบวิแล้วนะ อันนี้เอาตามทีวี เอาตามทีวี
fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven,
สิบ
ten,
เก้า
nine,
แปด
eight,
เจ็ด
seven,
หก
six,
ห้า
five.
สี่ อุ้ยบิวแล้วสามสองหนึ่ง วู้ เอาไปดูพลุเลยครับ เย้ ตอนนี้นะครับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อย่างเป็นทางการแล้วครับผม เข้าแล้ว โอ้ แสงสีตะการตามาก ว้าว มือสั่น มือสั่น มือสั่นมาก
ว้าว องค์ที่หนึ่งครับ The Futuristic Be Futuristic Be Experimental Be New ความล้ำหน้าทดลองและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆครับ
โอ้โห
องค์ที่สอง The Master
มือสั่นหน่อยนะครับผม
Yeah!
แต่ว่าอลัง โอ้โห
Yeah!
ฟ้าเป็นแบบประกายแดงเลย
Woo!
เย้
องค์ที่สองครับ The Master The Master ครับ Taking benchmark to new heights มาตรฐานที่ดีมากยิ่งขึ้น องค์ที่สาม Sustainability Be kind to the world องค์ที่สี่ The Collab Co-creation for all possibilities องค์ที่ห้า
ว้า ว
The New Legendary Better Community for Better Future องค์ที่หก The Phenomenon One of a kind experience
มีหลายองค์มากว่ะ
to cherish.
โอ
Happy New Year!
้ย อ๋อมีเล่นภาพด้วย
Thank you so much for joining us tonight. For all the international folks and all the Thai folks ขอบคุณมากเลยนะครับ มาฉลองวันปี้ใหม่ด้วยกันในค่ำคืนนี้
โว
Let's go!
โอ้ยโอ้
Oh!
สว่างวาบเลยโอ้ดอกใหญ่มาก
Sustainability, be kind to the world เป็นมิตรกับโลกครับ
โอ้ยเอายิงรัวๆยิงรัวๆ
องค์ที่สี่ The Collab Co-creation for all possibility
อ่ะเข้าองค์สี่แล้ว The Collab
ร่วมสร้างสรรค์สิ่งใหม่เป็นไปได้ในทุกสิ่งครับ Let's go, let's go!
ผู้จะยาวกี่นาทีเนี่ยโอ้ยตอนนี้เพื่อนๆริวมือสั่นมาก ว้าว
Wow! What a night!
อีกสององค์อีกสององค์
Yes, yes, yes! ทุกคนข้างล่างส่งเสียงมาหน่อย
วู้
Wow, what a fireworks!
อ่าดูผู้ยาวๆไปนะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นปีที่ดีของเราของทุกๆคนเลยนะครับผม ว้าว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 พลุพลุ
Yes, yes, yes!
มามามาดูต่อมา
The Collab
โอ
Co-creation for all possibility ร่วมสร้างสรรค์สิ่งใหม่
้
เป็นไปได้ในทุกสิ่งครับ The new legendary Better community for better future อีกหนึ่งเรื่องความสามารถและพัฒนาไม่หยุดยั้ง
โว้
And the phenomenon, one of a kind experience to cherish. ปรากฏการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ประสบการณ์ที่มีค่า ดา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 ชอบ ดาดา Let's go, let's go.
ตอนนี้มาเล่นแสงแล้วเล่นแสงสีแล้ว แต่พลุพลุก็ยิงอยู่ตลอดต่อเนื่องเลย ตอนนี้พลุไปไม่รู้ไม่รู้ว่าถึงองค์ไหนแล้วตอนนี้หกนาทีนะฮะ เราพลุเซ็นทรัลเวิลด์แต่ละปีนี่คือแบบยาวมาก เนี่ยอะไรนี่แบบ
ทุกคนด้านล่างส่งเสียงหน่อย
ไม่ โอ้ พลุเซ็นทรัลเวิลด์คือแบบ ยาวมากนี่มาไม่หยุดเลย
What a night! Welcome to twenty twenty-four in Bangkok!
ดูซิจะถึงสิบนาทีไหม
This is the phenomenon, one of a kind experience to cherish. ปรากฏการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ประสบการณ์ที่มีค่า
วู้ โอ้โหสีเหลืองสีเหลืองเขียว
ดาดาดา ดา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  Happy New Year, everybody!
เฮ้ย คนเยอะมาก อ๋อปีมังกรใช่แล้วเขาปีมังกรแล้ว ปีมังกรเอาจริงชื่อริวเนี่ยก็แปลว่ามังกรนะเนี่ย ตอนนี้พลุยังไม่หยุดยิงนะฮะ อลังการต่อเนื่องยาวๆเลย อุ้ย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 โอ้ โอ้ โอ้โอ้โหสวยมาก อันนี้เล่นอันนี้เล่นเล่นเล่นกับหน้าจอละ
Wow!
Happy New Year บี เคเค
What a show!
Happy New Year Bangkok โอ้
สุดยอดมากครับ
หมดยัง
ขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่จัดงาน้ดีอย่างนี้
หมดยังอ๋อหมดแล ว
แล้วนอกจากนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านชัชชาติครับ
โอเค เอาโอเค เมื่อกี้พูดไปแล้วพูดไปแล้วนะครับผมก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าสวัสดีปีใหม่ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่
อวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องคนไทยหน่อยครับ ทีมงาน เปิดไมค์ครับ
นะครับผมก็ขอให้ปี
ติดไหม ไม่ติดติดพี่ติดติดติด
สองพันยี่สิบสี่นะครับผมเป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับผมขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขตลอดปีแล้วก็ปังๆตลอดไปนะครับผม
โอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้พีพีอวยพรให้มีแฟนใหม่ถูกป่ะ
แล้วก็
ถูกป่ะ
ปี สองพันยี่สิบสี่
ก็
นี้นะครับ
อวยพรเหมือนกันนะครับขอให้
ริวก็จะทำ
พวกเราเป็นคนใหม่ในปีใหม่นะครับขอให้มี
คลิปแบบนี้ลงช่องต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็อาจจะมีเว้นห่างไปบ้างนะครับผมแต่ถ้ามีเวลาริวก็จะกลับมาทำนะครับ
สุขภาพที่ดีขึ้น นิสัยดีขึ้น น่ารักขึ้นทุกคนครับ
ขอบคุณท่านชัชชาติครับผู้ว่าของเรา
ผมก็ขอบคุณ คนติดตามทุกท่านนะครับผมที่ติดตามมาตลอดปีนี้นะครับผมแล้วก็
ท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณฉัตรพันธ์กุญชรณอยุธยารองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียแปซิฟิกใต้การท่องเที่ยวประเทศไทยกล่าวอวยพรสักนิดหนึ่งครับ
ต้อนรับ สมาชิกที่ ติดตามช่องริวใหม่ๆเข้ามานะครับผมก็ฝากติดตามอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะครับผมสาธุเก้าเก้าไปเลยจ้า
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้เที่ยวให้สนุก
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายบาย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 
Happy New Year. ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี